สวัสดีครับเพื่อนๆเฮียเหมาเก๋าเกมกลับมานะครับกับหน้าช่อง YouTube แบบนี้ 7 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับวันนี้ 4 ถ้วยกับ 1 ลีกนะครับไปเริ่มต้นกับบอลลีกในรายการบุนเดสลีกาเยอรมันครับไมล์05 เจอกับยูเนียนเบอร์ลินครับไมล์05 ทีมรองบ๊วยของตารางตอนนี้เนี่ยฤดูกาลนี้พวกเขาเนี่ยเพิ่งคว้าชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับแถมถ้าเกิดดูจาก 2 เกมล่าสุดแล้วเนี่ยพวกเขาแพ้รวดแบบยิงประตูไม่ได้ฮะในขณะที่ยูเนียนเบอร์ลินฟอร์ม 5 เกมล่าสุดยังพอใช้ได้อยู่นะครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 โจทย์ก่อนไหลเกมนี้เนี่ยแฮนดิแคปเอเชียเปิดมาให้ไมล์05 ที่ 0.25 ไมล์ต่อปอครับเชื่อว่าคู่นี้ดูจากสถานการณ์ทีมแล้วเนี่ยทั้ง 2 ทีมไม่น่าจะทำอะไรกันไม่ได้มากนะครับมีโอกาสยิงประตูค่อนข้างน้อยครับยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยน่าจะมีโอกาสบุกมาเฉือนเอาชนะไปได้นะครับหรือไม่ก็ยังเสมอได้เป็นอย่างน้อยครับคู่นี้เฮียขอฟันธงไปที่ยูเนียนเบอร์ลินครับก่อนที่จะไปถึงคู่ต่อไปนะครับฝากไว้ด้วยกับ Line แอดบ้านเรานะครับ @MM2024 นะครับ MM2024 อย่าลืมมี @ นำหน้าด้วยนะครับตอนนี้เราแจกโปรโมชั่นในช่วงฉลองตรุษจีนนะฮะโปรโมชั่นจัดหนักจริงๆนะครับทั้งสายกีฬาและคาสิโนฮะใครอยากได้รีบกดเข้าไปนะครับทักถามแอดมินได้ที่ Line แอดของเราครับ @MM2024 ครับไปต่อกันที่รายการบอลถ้วยอย่างเดเบโพคาวเยอรมันนะครับซึ่งเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วซาบรุกเคนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมึนเช่นกลัดบัตนะครับกลัดบัตเนี่ยถ้าดูจากชื่อชั้นและคุณภาพทีมเนี่ยเป็นต่อกว่าอยู่ค่อนข้างมากครับในขณะที่เกมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมที่เจอกันเนี่ยเป็นนัดอุ่นเครื่องเมื่อปีที่แล้วนะครับกลัดบัตเนี่ยเฉือนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1ฮะประกอบกับฟอร์มเกมในลีกของเจ้าบ้านเนี่ยอย่างซาบรุกเคนนะครับยังหาชัยชนะไม่เจอมาจาก 3 เกมล่าสุดนะครับซึ่งโจทย์ก่อนไหลแฮนดิแคปเอเชียเปิดมาให้กลัดบัตรที่ครึ่งลูกครับ 0.5 เชื่อว่าด้วยคุณภาพทีมและฟอร์มที่ดีกว่าของกลัดบัตรเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายที่บุกมาเอาชนะและปิดจ็อบไปได้เกมนี้แบบไม่น่ามีปัญหานะครับคู่นี้ฟันธงไปได้อีกหนึ่งคู่กับมึนเช่นกลัดบัตรครับไปต่อกันที่รายการโคปาเดเรสเปนนะครับนี่คือนัดแรกรอบรองชนะเลิศครับอาตเลติโกมาดริดเจอกับอาตเลติกบิลเบาอาตเลติโกมาดริดถือว่าทำผลงานในบ้านกับเกมลีกได้อย่างยอดเยี่ยมครับยังไม่แพ้ใครในบ้านมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลแต่ถ้าดูจากสถิติ Head to Head 10 นัดล่าสุดแล้วเนี่ยนะครับผลงานคู่นี้ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ครับชนะแพ้มาเท่าๆกันในขณะที่บิลเบาครับเกมล่าสุดเนี่ยฟอร์มโหดถล่มมายอก้ามาด้วยสกอร์4-0นะครับแถมฟอร์ม 5 นัดล่าสุดพวกเขาก็แพ้มาแค่เกมเดียวโจทย์ก่อนไหลแฮนดิแคปเอเชียเปิดมาให้อาตเลติโกมาดริดที่ครึ่งลูกนะครับเชื่อว่าเกมนัดแรกแบบนี้แอตมาดริดน่าจะต้องเน้นเกมเป็นพิเศษนะครับกับเกมในบ้านที่มีความได้เปรียบกว่าน่าจะมีโอกาสนะครับตุนคะแนนไว้ก่อนและมีโอกาสเฉือนเอาชนะไปได้สำหรับเกมนี้ครับคู่นี้ฟันธงไปได้อีกหนึ่งคู่กับอาตเลติโกมาดริดครับไปว่ากันต่อครับที่รายการบอลถ้วยของอังกฤษนะครับ FA คัพอังกฤษนัด replay ครับคู่แรก Nottingham Forest เจอกับ Bristol City ครับคู่นี้เนี่ยเกมที่แล้วทำอะไรกันไม่ได้นะครับจบสกอร์เสมอกันมา0-0ซึ่งจะย้อนดูไปเนี่ยนะครับรูปเกมของ Bristol เนี่ยมีโอกาสบุกมากกว่าแต่พวกเขาไม่สามารถจบสกอร์ได้ครับเกมแดนรุกเชื่อว่ายังมีประสิทธิภาพไม่มากพอครับในขณะที่ Forest เนี่ยภาพรวม 2 เกมล่าสุดยังพอใช้ได้นะครับแพ้อาร์เซนอลมาแค่ประตูเดียวครับแพ้มา 2-1 นะฮะยันเสมอบอร์นมัธมาได้ 1-1 ครับโจทย์ก่อนไหลแฮนดิแคปเอเชียเปิดมาให้ Forest ที่ 1 ลูกครับเชื่อว่า Forest เนี่ยน่าจะมีการแก้เกมมาอยู่พอสมควรนะครับ ประกอบกับตัวหลักๆในเกมนี้น่าจะลงกันครบถ้วนครับทั้งมอร์แกนกิฟส์ไว้นะฮะรวมถึงหน้าเป้าอย่างอวานิยี่น่าจะเป็นโอกาสของ Nottingham Forest ครับที่ปิดจ็อบกับเกมในบ้านของตัวเองได้และผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับคู่นี้ขออนุญาตฟันธงไปที่ Nottingham Forest ครับอีกหนึ่งคู่จากรายการเดียวกันครับ Aston Villa เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีครับเกมนี้รับประกันความเดือดแน่นอนครับหลังจากเกมที่แล้วเนี่ยทำอะไรกันไม่ได้นะครับเสมอกันมา0-0แต่รูปเกมวิลล่าเนี่ยมีโอกาสบุกมากกว่าครับในขณะที่ฟอร์มเกมลีกล่าสุดเนี่ยวิลล่าโชว์ฟอร์มโหดนะครับบุกไปถล่มเชฟฟิลด์คาบ้านมา5-0สวนทางกับสิงห์บลูเชลซีครับที่โดนวูฟเนี่ยกดยับคาบ้านไปด้วยสกอร์4-2นะครับแฮนดิแคปเอเชียก่อนไหลเปิดมาให้วิลล่าที่ปอปลาครับ 0.25 ชัวร์ด้วยความมั่นใจจากเกมลีกล่าสุดที่ผ่านมาครับประกอบกับความได้เปรียบที่เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองงานนี้ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของแอสตันวิลล่าครับคู่นี้ฟันธงไปได้เลยครับที่แอสตันวิลล่าปิดท้ายครับไปกันที่รายการเอเชียนคัพนะฮะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วครับตอนนี้อิหร่านเจอกับกาตาร์ครับ Head to Head 10 นัดล่าสุดของอิหร่านเนี่ยยังไม่เคยแพ้ให้กับกาตาร์นะครับซึ่งเกมล่าสุดที่เคยพบกันเป็นรายการอุ่นเครื่องครับอิหร่านเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์4-0นะครับในขณะที่กาตาร์ครับเกมในรอบ 8 ทีมสุดท้ายที่ผ่านมาเนี่ยเสมอกับอุซเบย์มา 1-1 ครับต้องชี้ขาดด้วยการดวลจุดโทษถึงจะผ่านเข้ารอบมาได้นะครับโจทย์ก่อนไหลแฮนดิแคปเอเชียเปิดมาให้อิหร่านที่ครึ่งลูกครับ 0.5 เชื่อว่าด้วยความมั่นใจจากเกมล่าสุดของอิหร่านนะครับที่เพิ่งเขี่ยเต็งแชมป์อย่างญี่ปุ่นเนี่ยตกรอบไปนะครับประกอบกับกาตาร์เองเนี่ยรูปเกมก็ยังดูไม่ดีเท่าที่ควรครับเชื่อว่าเกมนี้ครับอิหร่านน่าจะมีโอกาสเฉือนเอาชนะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปได้นะครับคู่นี้ขออยู่ลุ้นนะฮะไปต่อที่อิหร่านน่าจะทำกำไรครับ6คู่ผ่านไปเรียบร้อยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆนะครับส่วนใครอยากได้โปรโมชั่นนะครับต้อนรับเทศกาลตรุษจีนแบบนี้เนี่ยทักถามแอดมินเราได้เลยนะครับ @mm2024 @mm2024 อยากร่วมสนุกกับกิจกรรมทายผลสกอร์ก็มีอยากได้โปรโมชั่นก็ได้หรือว่าอยากได้แนวทางคู่อื่นเพิ่มเติมก็จัดไปนะครับทักถามแอดมินได้นะฮะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ทั้งหน้าช่อง YouTube ทั้ง TikTok รวมถึงแฟนเพจนะครับที่ตอนนี้เดือดมากๆกับเฮียเหมาเก๋าเกม search ได้ทุก3แพลตฟอร์มเลยนะครับวันนี้ไปก่อนฮะพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ